เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมครับมันเกิดขึ้นที่บุรีรัมย์นะฮะเป็นแบบชายต่างชาติอยู่ดีๆก็ขี่มอไซค์มาพอขี่มอไซค์มาเสร็จปุ๊บก็เอาอาวุธปืนเนี่ยเข้าไปขู่คนในร้านนะฮะ
ครับ เออ โอ้โฮ
โดยเฉพาะเจ้าของร้านอุกอาจมากๆลองดูจากคลิปนี้คุณผู้ชมฮะ นี่นี่คือจังหวะที่ว่ามีการขี่มอไซค์เข้ามาพุ่งเข้าไปที่ร้านขายข้าวมันไก่แล้วไปชนกับโต๊ะโต๊ะหนึ่งก่อนด้วยนะ
อัน อันนี้ดุกว่าเจ้าดิกเมื่อกี้อีกนะ
ดุกว่าเลยเพราะว่ามันมีอาวุธปืนด้วยคุณผู้ชมคือเนี่ยพอหลังจากที่ขี่เข้ามาแล้วมีปากเสียงกันสักพักหนึ่งเหมือนไม่พอใจก็เดินตรงเข้าไปที่ร้านเลยคุณผู้ชมครับเข้าไปหาเรื่องทันทีซึ่งเจ้าตัวเนี่ยมีอาวุธปืนอยู่ในตัวด้วยนะฮะแล้วก็มีการไปข่มขู่เธอเธอก็เลยต้องเอากล้องวงจรปิดหลักฐานทั้งหมดนี้ไปแจ้งความกับตำรวจ
เออ
ซึ่งล่าสุดสามพฤษภาคมที่ผ่านมาคู่กรณีบุกไปหาเธออีกครั้งหนึ่งนะฮะ
มีปัญหาคือตอนแรกก็จะขับรถ
พร้อมกับถือปืนไปด้วยและก็ยังมีตำรวจนอกเครื่องแบบนายหนึ่งที่อ้างตัวบอกว่าเอ้ยเนี่ยฉันมาจากจังหวัดนครราชสีมาและเป็นบริการของชายชาวอังกฤษคนนี้อันนี้ตามคำกล่าวอ้างนะคุณผู้ชมฮะเพราะว่าบอกว่าไม่ได้มีการแต่งชุดตำรวจจริงแต่หลังเกิดเหตุเธอเนี่ยตัดสินใจครับปิดร้านยาวไปก่อนเลยเพราะงานตัวเธอครอบครัวทุกคนเนี่ยผวาไปหมดแล้ว
อืม อืม เออ
กลัวไงว่าเดี๋ยวจะเกิดอะไรขึ้นอีกหรือเปล่าจะมาทำร้ายกันอีกหรือเปล่าเจ้าของร้านเล่าให้ฟังเพิ่มเติมครับบอกว่าจริงๆก็รู้จักกับชายคนนี้มานานแล้วนะเพราะก็เคยช่วยเหลือเรื่องของการหาวัสดุก่อสร้างให้เพราะคู่กรณีเนี่ยเขาต้องการจะสร้างโรงปลูกกัญชาที่บุรีรัมย์แต่หลังจากนั้นเนี่ยคือเหมือนเขาก็พยายามจะห่างออกมาจากครอบครัวนี้เพราะพบว่าคู่กรณีครอบครัวนี้เนี่ยมีนิสัยที่ค่อนข้างจะก้าวร้าวชอบไปหาเรื่องคนอื่นและมักจะข่มขู่เธอและก็อ้างบอกว่ารู้จักกับตำรวจรู้จักคนใหญ่คนโตที่บุรีรัมย์หลายคนด้วยกันครับ
จะมาอีกหรือเปล่าเออ
เขาเพิ่งมาอยู่เมืองไทยแล้วจะมาทำธุรกิจอยู่เมืองไทยค่ะ
ทำธุรกิจอะไรครับ
เขาจะทำโกดังกัญชาเลยค่ะฟาร์มกัญชา
อ๋อ อันนี้แบบ
ก็เลยที่จะมาเป็นมาเฟียใหญ่ในบุรีรัมย์นี่แหละ
โอ้เขาประกาศอย่างนั้นเลย
ใช่
โอ้
เขาบอกเขามีเงิน
แต่ทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับจากข้อมูลก็ต้องบอกว่าทีมข่าวเราได้รับข้อมูลจากฝ่ายผู้ร้องเรียนเพียงแค่ฝ่ายเดียวยังไม่สามารถติดต่อชายชาวอังกฤษคนนี้ได้นะฮะก็เลยยังไม่ทราบเหตุผลแล้วก็ทำไมถึงมีการก่อเหตุแบบนี้ขึ้นเดี๋ยวต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายคุณผู้ชมครับเดี๋ยวทีมข่าวของเราจะพยายามหาข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะและพยายามติดต่อชายชาวอังกฤษคนนี้เพื่อที่จะมาให้ข้อมูลทั้งสองฝ่ายเพื่อให้ความเป็นธรรมกับทั้งคู่ด้วยนะฮะ
เนาะจะได้รู้ที่มาที่ไปว่าทำไมถึงต้องทำแบบนี้